สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงภยันอันตรายจากแสงสีฟ้า หรือว่า Blue Light Hazard นั่นเอง ตอนนี้ครับหลายคนน่าจะเห็นว่ามันมีเรื่องของโอ้โหแสงสีฟ้าบ้างทำลายจอประสาทตาทำลายดวงตาอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยสงสัยว่าไอ้แสงสีฟ้าเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า มีที่มาที่ไปยังไง หรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่โม้ขึ้นมาขายของ เพราะฉะนั้นครับวันนี้เราก็เลยจะมาแสดงตัวอย่างให้ดูว่าแสงสีฟ้านี่มันมีอันตรายกับสายตาของเรายังไง เพื่อนๆจะเคยไปเที่ยวผับนะครับ แบบเข้าไปถึงปั๊บเปิดไฟกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเปิดเพลงกันตึ๊ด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 แรกๆก็เฉยๆนะครับสักพักหนึ่งครับเพื่อนๆจะรู้สึกว่ามันเริ่มแสบตา มีเป็นเหมือนกับเบลอๆควันๆอะไรเงี้ยนะครับ นั่นนะครับคืออันตรายของแสงสีฟ้า ว่าไม่ใช่ละควันบุหรี่ปะ หรืออีกกรณีหนึ่งครับ เวลาที่เพื่อนไปเล่นน้ำกระโดดลงสระว่ายน้ำตุ้มลงไป แล้วลองลืมตาครับเห็นไหมครับโอ้โหมันเป็นสีฟ้าหมดเลย แล้วก็เริ่มแสบตาถูกไหมครับ นั่นก็คืออันตรายของแสงสีฟ้าชนิดหนึ่งครับ ไม่ใช่แสงสีฟ้าพี่คลอรีนชัวร์ โอเคครับจบช่วงไร้สาระนะครับ เดี๋ยวเข้ามาช่วงของสาระกันดีกว่านะครับ แสงสีฟ้าครับไอ้ช่วงลำแสงเนี่ยมันคือคลื่นแม่เหล็กชนิดหนึ่งนะครับ คือเป็นช่วงแสงสเปกตรัมของแสงนั่นเอง โดยจะมีช่วงแสงอยู่ช่วงหนึ่งคือช่วง 400 ถึง 500 ตรงนี้เนี่ยเป็นโซนที่เรียกว่าแสงสีฟ้า ซึ่งตรงนี้ครับจะมีความรุนแรงและพลังทะลวงแค่ไหนนะครับ ไปดูตัวอย่างกันครับ เดี๋ยวนั่นก็ไม่ใช่เหมือนกันครับต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้แสง blue light เนี่ยมันมีทั้งที่เป็น good คือเป็นแสงสีฟ้าที่ดีกับ bad blue light ก็คือแสงสีฟ้าที่ไม่ดีคลื่น good blue light นะครับหรือว่า turquoise blue light ตรงนี้จะอยู่ในความถี่ระหว่าง 465 ถึง 495 ซึ่งมันจะเกี่ยวกับเรื่องของนาฬิกาชีวภาพของเรานะครับไอ้ตรง good blue light เนี่ยอย่างเช่นเวลานอนอยู่ใช่ไหมตอนเช้า ไม่รู้สึกตัวหรอกว่ามันกี่โมงอะไรยังไง แต่เราตื่นขึ้นมา เพราะว่าส่วนหนึ่งคือไอ้ตัวแสงที่เป็น good blue light เนี่ยมันวิ่งเข้ามา แล้วก็มันไม่ได้มากระทบทำงานกับแค่ส่วนของตานะครับ คือมันกระทบผิวหนังเซลล์ต่างๆเนี่ยรับรู้ได้ เราก็จะตื่นขึ้นมาตามช่วงเวลานั้นๆ อันนี้คือจากการวิจัยส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนช่วงคลื่น 415 ถึง 455 ครับ อันนี้เป็น bad blue light ครับ ซึ่งเป็นคลื่นแสงสีฟ้าที่มีพลังทะลุทะลวงสูงครับ สามารถทำลายจอประสาทตาของเราได้ครับ และนั่นคือที่มาว่าทำไมเราถึงต้องมีพวกฟิล์มนะครับที่เป็น blue light cut ออกมานะครับ ซึ่งจริงๆในต่างประเทศเขาจะมีใช้กันทั้งแบบบนพวกจอทีวี หรือว่าจอคอมพิวเตอร์ก็เริ่มมีใช้กันแล้วนะครับ พวกฟิล์ม blue light cut นะครับมันจะเอาแบบมาเพื่อตัดแสงสีฟ้าไอ้ช่วงคลื่นความถี่ที่เป็นอันตรายกับสายตาเราโดยตรง สำหรับการทดสอบนะครับฟิล์ม blue light cut วันนี้ครับเราก็จะมีนะครับ ฟิล์ม Blue Light Cut จาก focus นะครับ เห็นว่ามันเป็นแผ่นสีฟ้าหน่อยแล้วก็มีฟิล์มจากยี่ห้ออื่นนะครับซึ่งในท้องตลาดก็จะมีหลายยี่ห้อเหมือนกันการทดสอบก็ไม่ยากครับ อันนี้มันเล็กไปนะครับเดี๋ยวเราจะใช้แผ่นใหญ่ๆ นั่นก็คือแผ่นนี้ครับนี่เป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยซึ่งเราจะเอาฟิล์มแบบนี้ครับ ไปสอดไว้ในกล่องทดสอบแสงสีฟ้านะครับเพื่อจะได้ดูว่าเมื่อวางเข้าไปในกล่องนะครับสามารถจะตัดแสงสีฟ้าได้มากน้อยแค่ไหนและต่างกันหรือไม่ระหว่างฟิล์มของ focus และฟิล์มของค่ายอื่นครับ และนี่ครับคือการทดสอบ Blue Light Cut หรือว่าฟิล์มตัดแสงสีฟ้าของเรานะครับก็จะมีกล่องทดสอบแล้วก็เปิดไฟ black light ขึ้นมา จะเห็นว่ามีการสะท้อนหรือเรืองแสงของธนบัตรขึ้นมาใช่ไหมครับเราก็จะเอาแผ่นฟิล์มเนี่ยเข้าไปวางครับสอดเข้าไปฟึบ เห็นความแตกต่างง่ายๆครับเมื่อเราสอดแผ่นฟิล์มเข้าไปฟึบ เห็นไหมครับเห็นความแตกต่างไหมครับระหว่างฟิล์มของ focus กับฟิล์มของค่ายอื่น บางคนจะบอกว่าเตรียมหรือเปล่าครับเรากลับข้างนะครับสลับเลยครับหมุนกลับชึบอีกด้านนึงเสียบเข้าไป เห็นไหมครับผลคือฝั่งที่เป็นฟิล์ม focus มืดสนิทครับไม่มีการสะท้อนของแสงออกมา เห็นนั่นคือแผ่นฟิล์มใหญ่ๆใช่ไหมครับ คราวนี้มาลองดูแผ่นฟิล์มที่ผลิตจริงครับสลับติดบนหน้าจอมือถือครับเทียบกันระหว่าง focus กับค่ายอื่นครับ นี่ครับนี่คือฟิล์มในท้องตลาดที่มีจำหน่ายตอนนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าแต่ละยี่ห้อก็จะมีความแตกต่างไม่เหมือนกันนะครับส่วนของ focus เนี่ยเห็นชัดๆเลยว่ามันเป็นฟิล์มสีฟ้านะครับทำไมต้องทำเป็นฟิล์มสีฟ้าล่ะคือผมลองไปติดแล้วนะครับติดกับพวกมือถือที่เป็นสีขาวสีอะไรเงี้ย มันทำให้ไอ้ตัวขอบเครื่องเนี่ยมันเป็นสีฟ้าไปด้วยนะครับก็ถามว่าทำไมต้องทำสีฟ้าไม่ทำเป็นสีอื่นทำใส่ได้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้ครับ ถ้าต้องการจะตัดแสงสีฟ้าจริงๆจังๆเนี่ยต้องทำสีฟ้าเพื่อจะได้ตัดแสงได้ ทั้งหมดเลยส่วนยี่ห้ออื่นอาจจะมีที่แบบว่าเป็นสีอื่นบ้างเป็นสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จากการทดสอบก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันตัดแสงได้ไม่เท่ากันนะครับของ Focus นี่ตัดได้หมดเลยคือไม่มีแสงสีฟ้าสะท้อนขึ้นมาเลยนะครับซึ่งถามว่าแล้วทำไมต้องตัดแสงสีฟ้าทั้งหมดเลยอ่ะมันมีส่วนที่ดีแล้วก็ส่วนที่ไม่ดีนี่นาแล้วก็ต้องบอกว่า ไอ้ Good Blue Light หรือว่าแสงสีฟ้าดีๆเนี่ยเรารับจากดวงอาทิตย์จากแสงนี่ก็พอแล้วครับไม่ต้องมารับจากไอ้หน้าจอมือถือหน้าจอคอมพิวเตอร์ไม่ต้องครับเอาจากดวงอาทิตย์ก็พอแล้วสำหรับใครนะครับที่ดูเทปมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ยังสงสัยในหัวอยู่ว่าแล้วไอ้แสงสีฟ้านี่มันอันตรายจริงเหรอเราก็อยู่กับดวงอาทิตย์นะไหมตั้งนานนมแล้วมีทั้งหลอดไฟอะไรแบบนี้เต็มไปหมดนะครับทำไมไม่มีอาการเรื่องของจอประสาทตาเสื่อมเลยอย่างนี้เลยนะครับ ผมก็จะมีข้อให้กลับไปคิดนิดนึง แสงจากพระอาทิตย์ที่ส่องลงมาแสงจากหลอดไฟต่างๆเนี่ยมัน อยู่รอบๆตัวเราให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆนะครับมองเห็นโต๊ะตู้เตียงรถยนต์ถนนคือเรามองเห็นพวกนี้จากแสงนะครับแต่ เราไม่เคยมองตรงไปที่แหล่งกำเนิดแสง เราไม่เคยมองต้องไปที่ดวงอาทิตย์ตรงๆเราไม่เคยต้องมองไปที่หลอดไฟนีออนตรงๆซึ่งนั่นคือแหล่งกำเนิดแสงครับ แต่ในโลกปัจจุบันตอนนี้นะครับเรามองจ้องไปที่แหล่งกำเนิดแสงตรงๆนั่นคือหน้าจอคอมพิวเตอร์หน้าจอมือถือรวมถึงหน้าจอแท็บเล็ตครับลองไปคิดดูแล้วกันนะครับว่า เรามองสิ่งต่างๆด้วยแสงที่ส่องลงไปกระทบมันกับการที่เรามองตรงไปที่แหล่งกำเนิดแสงอย่างพวกจอภาพเนี่ย มันมีเอฟเฟกต์ต่างกันหรือเปล่านะฮะและนั่นคือทั้งหมดของการรีวิวฟิล์ม Focus Blue Light Cut ฟิล์มตัดแสงสีฟ้านะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ